สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง FadThiBaan ครับผมวันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆนะครับมาเสียบ กิ่งมะละกอนะครับ เพื่อที่จะเอาพันธุ์ดีนะครับมาเสียบต้น มะละกอต้นนี้นะครับ ส่วนต้นพันธุ์นะครับก็จะเอาพันธุ์ตัวนี้นะครับ ซึ่งลูกมันสวยมากนะครับแล้วก็ เอาไปใช้ในการ ตำส้มหรือว่าส้มตำนะครับ ส่วนกิ่งมันนะครับผมก็จะเอากิ่งนี้นะครับ นี่ครับ กิ่งนี้นะครับ ไปเสียบต้น มะละกอนะครับ เราก็ได้กิ่งพันธุ์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปเสียบต้นมะละกอนะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ ก่อนเสียบนะครับเราต้อง เอ่อตัดกิ่งนะครับพวกนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมาตัดนะครับมะละกอนะครับ เพื่อที่จะเอาอีกกิ่งหนึ่งนะครับมาเสียบนะครับ ก็จะตัดประมาณนี้ครับ กลางต้นนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการนะครับ กรีดนะครับ เป็นปากฉลามนะครับ นะครับอย่างนี้นะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการนะครับเอากิ่งพันธุ์นะครับ มาเสียบนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเสียบนะครับเราต้องทำการนะครับ ปาดเป็นปากฉลามนะครับเพื่อที่จะเสียบตรงนี้นะฮะ ปาดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเราก็นำไปเสียบนะครับ นะฮะตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปเลย นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาเทปพันกิ่งนะครับมาพันนะครับ นี่ครับพอเราพันเทปพันกิ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมก็จะพันนะครับ จากล่างนะครับขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงไหนที่มันเป็นแผลนะครับ ผมก็จะพันไปด้วยนะครับ เป็นแผลของกิ่งนะครับที่เราตัดกิ่งนะครับ ก็จะพันนะครับ ก็จะพันลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาผูกปมตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่า เสียบกิ่งมะละกอนะครับ มันจะติดหรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์หรือว่าติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ